สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะครับวันนี้ผมนำคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สุราษฎร์ธานีฮอลล์ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้เราจะมาติดตามเรื่องของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับวันนี้ผู้ร่วมรายการของผมนะครับคือท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านธนงศักดิ์ทวีทองครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
อยากจะให้ท่านนายกได้กล่าวถึงภาพรวมของนโยบายครับอบจ.สุราษฎร์ธานีกับโครงการที่เราสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตน์ครับ
ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ได้สนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพตั้งแต่สมัยที่ท่านธานีเทพสุบรรณ
ครับ
เป็นนายกอบจ.มาหลายปีแล้วครับ
ครับ
ท่านได้เห็นถึง ความที่พระเทพได้สนพระทัยในเรื่องของ พันธุกรรมพืช แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของ การเรียนการศึกษาเรื่องการรักการอ่านแต่ในเรื่องที่สำคัญที่ได้ทำต่อเนื่องกันมาถึงปัจจุบันนี้คือ
ครับ
โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
ครับ
ที่พนมนะครับ
ครับ
เป็นโครงการใหญ่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งขณะนี้ผมได้อาสาจากจังหวัดขอรับเป็นงานของอบจ.
อืม
โดย เราเองนั้นเป็นหน่วยงานที่จะดำเนินการในเชื่อมงานประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆนะครับ
อืมครับ
ที่สำคัญคือ เนื่องใน โอกาสที่เป็นวันพระราชสมภพ ของพระองค์ท่าน พวกเราได้ปรึกษาหารือกันหลายหน่วยงานว่าเอ๊ะสุราษฎร์ธานีควรจะต้องจัดงานใหญ่สักงานหนึ่ง
ครับ
เพื่อที่จะเป็นการ เฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านได้ กรุณา พวกเรามาก
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของไม่ว่าจะ เรื่องเด็กได้โอกาสเรื่องการอ่าน
ครับ
เรื่องเยอะมากมาย
ครับ
นะครับจึงได้คิดกันว่าเอ๊ะทำอย่างไรดีก็เลย ผนวกกับวันที่2 เมษายนเป็นวันพระราชสมภพ เราจึงคิดกับหลายๆหน่วยงาน เรียกว่า จัดกันให้ใหญ่เลยมาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลที่นี่ครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นงาน แรกๆที่พวกเราได้เริ่มมาจัดที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเพราะว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนเด็กนักเรียนได้มีโอกาสได้มาชมได้มาดูงานที่เราได้จัดขึ้นมาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านครับ
ครับท่านนายกครับในการจัดแสดงบูธต่างๆในงานในครั้งนี้ครับเราได้รับการร่วมมือจากหน่วยงานไหนกันบ้างแล้วก็ในงานนี้เราจะพบเห็นอะไรได้บ้างครับท่าน
ครับ อบจ.เราพยายามที่จะทำเรื่องการศึกษา ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแน่นอนที่สุดนะครับโดยเฉพาะงานที่พระองค์ท่านได้มีพระราชดำริ เรื่องการรักการอ่านเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่สำคัญที่จะเป็นเครือข่ายของพวกเรา
ครับ
ก็เป็นอพสทคือโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันนี้เป็นหน่วยงานหลักของสมเด็จพระเทพนะครับ แล้วก็มีงานที่ได้สนองพระราชดำริของพระองค์คือกศน.
ครับ
แล้วก็มีโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีที่เป็นฐานของอบจ.ในการที่ประกวดดนตรีไทยมานานนะครับ
อืม
เป็นประกวดดนตรีไทย14 จังหวัดภาคใต้
ครับ
แล้วก็มีศูนย์ที่ท่าชนะเป็นศูนย์ภาษาไทย
ครับ
นะครับเป็นศูนย์พัฒนาการเรียนภาษาไทยที่โรงเรียนท่าชนะ ซึ่งเราเองนั้นแรกเริ่มเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามีโรงเรียนลักษณะนี้ในจังหวัดของเราซึ่งส่วนใหญ่เราจะมีโรงเรียน หลักคือโรงเรียนสุราษฎร์ธานีสุราษฎร์พิทยา
ครับ
แต่เรามีโรงเรียนที่อยู่ต่างอำเภอ
อืม
เป็นศูนย์การเรียนการสอนภาษาไทยที่ได้ทำสนองพระราชดำริของพระองค์มาโดยตลอดนะครับ
ครับ
ก็เป็นหน่วยงานหลักๆ 4-5 หน่วยงานที่ได้ ทำกันมาที่สำคัญคือเราได้รับความร่วมมือได้รับความคิดคำแนะนำจาก
ครับ
เขตพื้นที่การศึกษาทั้ง3เขตรวมทั้งเขตมัธยมครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นหน่วยงานหลักที่ให้แนวคิดให้ข้อคิดให้ข้อเสนอในการที่ทำกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ครับท่านครับในเรื่องของแผนงานนโยบายของอบจ.ที่จะต้องดำเนินกิจกรรมเหล่านี้ให้คงอยู่ต่อไปกับสุราษฎร์ธานีท่านมองทิศทางยังไงไว้บ้างครับ
ครับ ก็คงน่าจะพอจำกันได้นะครับว่า
ครับ
ผมเองสมัยที่เป็นนายกเทศมนตรีที่เมืองท่าข้ามเราได้
ครับ
จัดโครงการวันวชิรวิชาการ
อืม
ที่จัดเป็นกิจกรรม
ครับ
แข่งขันทักษะวิชาการของเด็กทั้งจังหวัด
ครับ
และขณะนี้ได้ขยายมาจนเป็นงานของอบจ.สุราษฎร์ธานีเทศบาลนครสุราษฎร์และก็เทศบาลเมืองละคำได้ร่วมกันจัด
ครับ
ซึ่งได้สนองพระราชดำริของพระองค์หลายๆโครงการ โดยเฉพาะเรื่องการอ่าน ให้เด็กได้เล่านิทานบ้างโครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่เสริมเติมกันขึ้นมา ที่สำคัญคืออบจ.ขณะนี้ ตามที่ได้เรียนแล้วว่าเราได้อาสาจากจังหวัด
ครับ
ที่จะทำโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
อืม
เป็นงานหลักของอบจ.ที่จะต้องสนองพระราชดำริให้ได้
ครับ
และโดยเฉพาะในเรื่องของสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
ครับ
ที่ขณะนี้เรามีเครือข่ายถึง100 กว่าโรงเรียนอบจ.
อืม
เป็นฐานในการอบรมเป็นฐานในการที่จะส่งเสริมสนับสนุน
ครับ
นะครับเพราะว่าโครงการเหล่านี้พระองค์ท่านได้มีพระราชดำริขึ้นมาเพื่อให้เด็กเยาวชนได้รู้จักพันธุ์พืชหายากพันธุ์พืชท้องถิ่นที่นับวันจะหายไปให้มาสตาฟสะสมปลูกจริงในโรงเรียน
ครับ อืม
เหล่านี้ครับ
ครับ
ที่สำคัญคือแนวคิดของอบจ.เราจะเชื่อมโยงกับหน่วยงานหลัก ที่จะเป็นมืออาชีพอย่างจริงจังเช่น ที่ผมได้เรียนว่า เขตพื้นที่การศึกษานี่เป็นหน่วยงานสำคัญ
ครับ
ที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
ครับ
แล้วก็กศน.ที่จะมาเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายในการทำกิจกรรมในเรื่องการเรียนการสอนในเรื่องของเสริมให้เด็กได้มีความรู้นะครับซึ่งขณะนี้อันหนึ่งที่
ครับ
เราได้มีหน่วยงานที่ผมได้เอ่ยชื่อเนี่ยมาร่วมกันทำร่วมกับ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ของเยาวชน
ครับ
หรือสสค.
อืม
ทำในเรื่องของ เด็กด้อยโอกาส เด็กที่ ได้เรียนได้หลุดออกจากระบบการเรียน
ครับ
ทำในเรื่องของเด็กLD คือเด็ก
อืม บกพร่องทางการเรียนรู้ครับ
บกพร่องในการเรียนรู้นะครับเด็กสมาธิสั้น
ครับ
แล้วก็หลักสูตรพุทธศาสนาศึกษา
อืม
ซึ่งได้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นหน่วยงานหลัก โดยความร่วมมือของสสค.ในเรื่องวิชาการแล้วก็
ครับ
เรามีแนวคิดที่จะ ทำคล้ายๆกับสภาการศึกษาของรัฐบาลนะครับแต่เป็นการสภาการศึกษาจังหวัดหรืออาจจะเป็นสมัชชาเครือข่ายการศึกษาของจังหวัด
ครับ ครับ
โดยเราเริ่มมีกิจกรรมขณะนี้ 4-5 กิจกรรมที่มี ผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมอ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของ วิศวกร
ครับ
และสาขาอาชีพมารวมกันคิดที่จะทำเรื่องการศึกษาตรงนี้เพื่อที่จะเสริมให้เด็กคือเราไม่ได้มุ่งเฉพาะความเป็นเลิศในการศึกษาเท่านั้นแต่ทำอย่างไรให้เด็กสุราษฎร์ธานีทุกคนได้เรียนหนังสือกันได้มีโอกาสเท่าเทียมกันตรงนี้ครับ
อืม ครับ
ก็พยายามที่จะสร้างเครือข่ายสมัชชาการศึกษาขึ้นมา ขณะนี้เริ่มก่อตัวแล้วครับว่าเรามีโอกาสที่จะทำตรงนี้อันนี้เป็นแนวทางของอบจ.ซึ่งเราเองอบจ.นั้นก็มี
ครับ
หน่วยงานกองการศึกษาเป็นหลัก
ครับ
แต่เราไม่มีมือไม้ไม่มีแขนขาที่จะ ช่วยเหลือตรงนี้เพราะฉะนั้นกศน.ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งของเราที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันกศน.มีความพร้อมหลายๆเรื่องที่จะทำในเรื่องของนอกจากการศึกษาของผู้ที่ หลุดออกจากระบบการศึกษาหรือบรรดาผู้ที่ไม่ได้มีโอกาสได้เรียนหรือโครงการส่งเสริมอาชีพเนี่ยครับตรงนี้คิดว่าเป็นแนวนโยบายอันหนึ่งของอบจ.ในปี 2559 เนี่ยที่จะเสริมเติมให้กศน.เนี่ยได้มีความแข็งแกร่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ครับ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นทิศทางของการร่วมมือกันนะครับของหน่วยงานองค์กรอื่นๆด้วยเพื่อที่จะนำเรื่องราวของการศึกษานะครับมาสู่เยาวชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับท่านครับทีนี้เรื่องของโครงการอนุรักษ์มรดกไทยนะครับในสมเด็จพระเทพที่ท่านมีดำริไว้เนี่ยทางจังหวัดเรารับนโยบายยังไงมาบ้าง
ครับ ในเรื่องของ ดนตรีไทย
ครับ
ก็คงเป็นหลักที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ
ครับ
ขณะนี้ โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีเป็นฐานในการที่จะเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะทำกิจกรรมเรื่องดนตรีไทยแต่ก็มีหลายๆโรงเรียนที่ได้
ครับ ครับ
มีการ จัดอบรมสอน แต่ปัญหาว่าหาครูยากเหลือเกิน
อืม
แต่ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่า โรงเรียนต่างๆนั้นมีความพยายามเหลือเกินที่จะทำตรงนี้เช่นโรงเรียนท่าขนอนนะครับ
ครับ อืม
ระดับเด็กประถมนี่ครับไปได้รางวัลระดับประเทศมา
ครับ
เพราะตรงนี้ครับผมคิดว่าในความตั้งใจความต้องการของพวกเราคณะครูอาจารย์ต่างๆตั้งใจอยู่แล้ว
ครับ
เพราะอบจ.จะจัดกิจกรรมอบรมครูดนตรีไทยจัดกิจกรรมพยายามที่จะหามืออาชีพจากกรุงเทพครับ
ครับ
อาจจะมาจัดเป็นช่วงเป็นระยะ ตลอดปีอาจจะเดือนละครั้ง2 เดือนครั้งจัดอบรมทำอย่างไรให้เด็กได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนดนตรีไทยมากขึ้นนะครับอาจจะ
ครับ
เพิ่มจากฐานโรงเรียนเมืองเป็นฐานโรงเรียนอื่นๆนอกอำเภอบ้าง
ครับ ครับ
ที่โรงเรียนที่มีความพร้อมและอบจ.ก็อาจจะสนับสนุนในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
หาครูมานะครับ เรียกว่าจะพยายามทำกันอย่างจริงจังตรงนี้ผมเชื่อว่าดนตรีไทยนั้นเป็นส่วนสำคัญที่จะกล่อมเกลาจิตใจเด็ก
ครับ
ให้เด็กมีความเยือกเย็นเด็กมีความสุขุมรอบคอบนะครับอันนี้ก็คงเป็นเรื่องหนึ่งในเรื่องของดนตรีไทย
ครับ
ผมคิดว่ามีความเป็นไทยอีกหลายๆเรื่องที่เป็นแนวพระราชดำริของพระองค์ตรงนี้ก็ต้อง ผมคิดว่าสภาการศึกษาของพวกเราที่จะก่อตัวขึ้นมานะครับจะเป็นสมองในการที่จะคิดที่จะทำอะไรโดยเฉพาะ ผมเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชน
ครับ
หลายๆอำเภอที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็น วัฒนธรรมอำเภอนะครับมีเครือข่ายต่างๆตรงนี้ครับผมอาจจะ ขอร้องหรือเชิญท่านทั้งหลายเหล่านี้
ครับ
ได้มาปรึกษาหารือกันแนวทางที่จะทำอย่างไรที่จะสนองพระราชดำริของพระองค์ท่านให้ได้ครับ
ครับท่านครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชที่ดึงเอาเยาวชนมามีส่วนร่วมนะครับท่านพอลงไปติดตามประเมินผลแล้วได้ผลเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างนี้ครับอยากจะแบ่งเป็น2เรื่อง
อ่า
อันหนึ่งเป็นสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
ครับ
ที่พระองค์ท่านคิดการไกลที่ให้เด็กเยาวชนได้รู้จัก
ครับ
กิจกรรมในเรื่องของการหาพันธุ์ไม้ต่างๆมาเก็บมารักษาทำประวัติไว้
ครับ
ตรงนี้ก็มีเครือข่ายถึง100 กว่าโรงเรียน
อืม
ถึงพัทลุงถึงชุมพรระนองนะครับโดยอบจ.เราจะเป็นกลางในการประสาน
ครับ
ทีนี้พอมีโครงการนี้แล้วจริงๆเรามีโครงการใหญ่คือโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชที่ทุ่งตาหนอนที่อำเภอพนม
พันธุกรรมพืช ครับ ครับ
นะครับเรามีเนื้อที่อยู่150 ไร่ที่ได้สงวนไว้แล้วขณะนี้ได้
ครับ
เป็นก็เรียกว่าเป็นของอบจ.ที่ดูแลอยู่
ครับ
แรกเริ่มนั้นอบจ.ก็เข้าไปทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องถนนในเรื่องของรั้วในเรื่องของระบบน้ำ แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆอีก14หน่วยงานเข้ามาทำกัน
ครับ
แล้วหน่วยงานต่างๆก็ไม่มีงบประมาณซึ่งเป็นความยากลำบาก ก็ ถ้าดูในแปลงแล้วความสำเร็จเนี่ยก็ยังไม่ได้สำเร็จมากมายแต่หมายความว่าเรามีความตั้งใจที่จะทำอย่างไรนอกเหนือจากในแปลงแล้ว เราพยายามที่จะศึกษาว่าในรอบๆบริเวณพนมหรือในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย
ครับ
มีพืชพันธุ์ไม้ที่หายาก อยู่ที่ไหนบ้างยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าเรื่องข้าวเนี่ย เราคงไม่สามารถที่อาจจะปลูกข้าวที่ทุ่งตาหนอนที่พนมได้เพราะว่าเป็นบรรยากาศเป็นภูเขา สภาพเป็นพื้นที่ภูเขา
ครับ
แล้วก็แบบข้าวหอมชัยยาเนี่ยควรจะต้องปลูกที่ชัยยา
ครับ
ที่ละเม็ด ที่ตะกรบอะไรประมาณนี้ครับที่ชัยยาเพราะฉะนั้น
ครับ
เราพยายามที่หาข้อมูล แล้วก็หาแหล่งจริงๆว่า มี พืช ที่ควรจะต้องอนุรักษ์อยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ
แต่ในแปลงที่พนมนั้นพยายามที่จะเอามาเติมเสริมทำอย่างไรให้มีเป็นตัวอย่างให้ผู้ซึ่งสนใจได้มาดู
ครับ
ได้มาเยี่ยมชมได้ตรงนี้ครับก็ตอนนี้เรามาทำอยู่ครับ
ครับ สุดท้ายอยากจะให้ท่านนายกได้กล่าวถึงแนวนโยบายที่เราจะยังคงสานต่อโครงการในพระราชดำริของพระเทพรัตน์ต่อไป ในอนาคตและก็สร้างการมีส่วนร่วมจากชุมชนครับ
ครับแน่นอนนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่า พระสงฆ์นิกรชาวไทยโดยเฉพาะชาวสุราษฎร์มีความรู้สึก สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์แล้วก็สิ่งที่ท่านได้ให้พวกเรานั้นเป็นเรื่องที่ดีเพราะคงไม่ยากครับ ก็ตามที่ผมได้เรียนว่าคงต้องเอาเครือข่ายต่างๆเหล่านี้ครับมาช่วยกันปรึกษาหารือกันทำอย่างไรให้โครงการนี้ทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ
และโดยเฉพาะ ในวันพระราชสมภพเนี่ยครับ เราตั้งใจว่าจะต้องทำสนอง พระราชดำริของพระองค์โดยตลอด
ครับ
คือคงไม่ได้จัดวันนี้แล้วก็หายไป
ครับ
แต่เราอาจจะมีโครงการอื่นๆเสริมเติมเข้ามาไม่ว่าจะทำกิจกรรมที่ ในเรื่องอบจ.จะทำที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านนะครับพยายามดึงงานต่างๆเข้ามาแล้วก็อันหนึ่งที่คิดได้เร็วๆนะครับ
ครับ
ผมเห็นโรงเรียนท่าชนะเนี่ย เป็นโรงเรียนข้างนอก หมายความว่าโรงเรียนต่างอำเภอเนี่ยสามารถทำศูนย์ภาษาไทยได้
ครับ
เราจะหาทางพยายามเสริมเติมอย่างนี้ครับว่าศูนย์ภาษาไทยคงไม่ใช่มีเฉพาะท่าชนะ
ครับ
จะดูอาจจะดูทุก 3-4 มุมเมืองเราคงไม่เน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์อย่างเดียวแต่ภาษาไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญก็
ครับ
คงจะต้องหาทางทำอย่างไรให้มีศูนย์แบบท่าชนะเพื่อเป็นฐานให้โรงเรียนอื่นได้มาดูงานได้มาศึกษาได้อาจจะเป็นด้านนาสารอาจจะเป็นด้านการจนดิตก็ลอง
ครับ
ค้นคว้าดูว่าที่ไหนตั้งใจอยากทำตรงนี้แล้วอาจจะเป็นศูนย์ภาษาไทย สัก 4 ศูนย์ทั้งจังหวัดนะครับ อันนี้เป็นแนวคิดอันหนึ่งที่อยากจะทำครับ
ครับ ครับก็ยังคงต้องมีการดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะครับในการสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งนี้ต้องขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านธนงศักดิ์ทวีทองไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ท่านได้นำชมบูธกิจกรรมภายในงานกันต่อในช่วงต่อไปครับช่วงนี้ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ ขอพระหฤทัยชื่นบานการอักษร ขอพระชนยืนนานปราณบวร ขอทรงเป็นร่มโพธิ์ไทรนักกลอนยิ่งยืนนาน ขอถวายพระพรชัย ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดสุราษฎร์ธานี
โครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเนี่ยนะคะเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะ กิจกรรมนี้เป็นเรื่องของงานสร้างจิตสำนึกในเด็กและก็เยาวชนให้มีความตระหนักรู้ใน พืชและก็ทรัพยากรต่างๆว่า ทรัพยากรเหล่านั้นเนี่ยมีประโยชน์นะคะมีประโยชน์อย่างไรนะคะแล้วก็เมื่อความตระหนักรู้เนี่ยเด็กก็จะได้ทำการรักษาไว้แต่นี้ในส่วนของการสร้างความตระหนักรู้เนี่ยนะคะเราพุ่งเป้าหมายไปที่โรงเรียนนะคะโดยเยาวชนในโรงเรียนเนี่ยเป็นหลักเพราะนั้นก็เลยมีกิจกรรมในเรื่องของการโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขึ้นนะคะซึ่งในการดำเนินการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนนั้นเนี่ยอยากจะให้อาจารย์ปรีชานะคะท่านที่ปรึกษาอีกท่านหนึ่งเนี่ยได้แนะนำถึงวิธีการนำสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเข้าทำไงให้ เข้าสู่โรงเรียนได้อย่างไรค่ะ
ในการนำสวนพฤกษศาสตร์เข้าโรงเรียน ก็คือโครงการนี้เป็นโครงการที่เปิดกว้าง แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ แต่โรงเรียนที่จะเข้านั้นจะต้องสมัครเป็นสมาชิกโครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนก่อน เมื่อมีการสมัครเข้าร่วมโครงการ แล้วโรงเรียนก็เข้าไปร่วมประชุมอบรมในวิธีการต่างๆ เพื่อที่จะให้ตรงตามวัตถุประสงค์ เพื่อที่จะอนุรักษ์พันธุกรรมพืชทั้งหมดที่เรามีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยให้คงอยู่ แล้วก็โรงเรียนก็มาดำเนินการในการจัดทำ สิ่งที่นักเรียนครูชุมชน ผู้ปกครองมาจัดทำ
วิธีการนำเข้าสู่โรงเรียนอีกก็คือ เราให้โรงเรียนเนี่ยเป็นฐานของการศึกษาโดยวิธีการอบรมคุณครู เนี่ยให้เข้าใจถึงทรัพยากรให้เข้าใจถึงเทคนิควิธีการโดยยึดว่าให้เด็กเรียนแล้วอะไรคะเด็กเรียนแล้วสนุกเรียนแล้วเบิกบานให้เด็กได้จับต้องให้เด็กได้ คิดเองนะคะคิดเองสัมผัสจับต้องนะคะนะไอ้ตัวนี้นะคะจะเป็นหัวใจสำคัญเพราะว่าสมเด็จพระเทพรัตน์เองนะท่านก็ทรงแนะนำว่า งานสวนพฤกษาโรงเรียนเนี่ยต้องให้ทำด้วยความเบิกบานนะคะเมื่อความเบิกบานแล้วเขาจะเกิดความตระหนักและรัก แต่นี้อีกนิดหนึ่งเมื่อทำแล้วไม่ทราบยากง่ายยังไงเอาผู้ปฏิบัตินิดหนึ่งนะคะว่าเมื่อทำแล้วเนี่ย ได้อะไรบ้างนะเด็กได้มีความตระหนักจริงไหมโรงเรียนได้อะไรเด็กได้อะไรบ้างหรือคุณครูเองได้อะไรบ้างค่ะ
ก็จากที่ไปอบรมมาแล้วจากโครงการได้อบรมให้คุณครูนะคะ คุณครูก็ลงมายังนักเรียน ก็เอานักเรียนมาศึกษาพืชที่เรามีอยู่ในโรงเรียน โดยการสำรวจเป็นโซนๆแล้วก็นักเรียนจะมีความสุขมากเมื่อได้ลงไปเรียนรู้ตรงนี้แล้วเป็นการอนุรักษ์พันไม้ที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็อาศัยชุมชนก็ไม่มีส่วนร่วมผู้ปกครองก็ไม่มีส่วนร่วม เวลานักเรียนต้องการความรู้ก็ไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองในการให้ความรู้ แล้วก็มาโรงเรียนก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็พืชศึกษาบางตัวเราก็เอามาให้เด็ก
สร้างมูลค่าเพิ่ม
สร้างมูลค่าเพิ่มให้เด็กลงมาศึกษาเชิงลึก เช่นมะละกออย่างนี้มะละกอเรามาทำเป็นได้เป็นผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะคะ อันนี้เกิดจากนักเรียนลงไปเรียนรู้แล้วก็เกิดความสุข ได้ความรู้ได้ความสุขได้ผลิตภัณฑ์ได้เอามาใช้ประโยชน์ในครัวเรือน เด็กเบิกบานเด็กสนุกมากได้ลงไปเรียนได้ทำได้กินได้มีส่วนร่วมกันตรงนี้
สำหรับอย่างที่อาจารย์ปรีชาได้เกริ่นนำแต่ต้นนะคะว่า งานสวนพฤกษาโรงเรียนเนี่ยเป็นงาน เขาเรียกงานจิตอาสา นะคะไม่ได้กำหนดไว้ในหลักสูตรนะคะแต่เราสามารถบูรณาการเข้าตามหลักสูตรได้เพราะฉะนั้นโรงเรียนที่จะเข้าร่วมเนี่ยโรงเรียนนั้นเองเนี่ยก็มีจิตต้องมีจิตสำนึกในชั้นต้นก่อนว่าโครงการนี้มีประโยชน์ และเป็นการรักษาทรัพยากรของชาติเอาไว้ได้เนี่ยโรงเรียนก็สมัครเองค่ะเพราะว่าเราไปบังคับก็ ภาคบังคับนี่อาจจะไม่ทำก็ได้ทำไปทำแกนๆเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจแล้วโรงเรียนสมัครเองนะคะซึ่งพอเขียนใบสมัครเนี่ยก็จะต้องมีคุณสมบัติทางโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเนี่ยก็จะตรวจก่อนนะคะว่าโรงเรียนมีที่ดินไหมโรงเรียนมีความพร้อมไหมมีบุคลากรจำนวนเท่าไหร่นะคะก็ดูแค่3ตัวเนี่ยนะคะพอตรวจแล้วเนี่ยมีคุณสมบัติอพสท.ก็จะตอบรับมาว่าโอเคคุณ สามารถเป็นสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์ได้แล้วพอเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย ทางองค์การก็จะจัดอบรมให้ต้องขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ทำการจัดอบรมปูพื้นฐานให้คุณครูเนี่ยได้มีความเข้าใจในกระบวนการ สอนนะต้องเรียกว่ากระบวนการสอนที่ว่าเอาเด็กเป็นศูนย์กลางนะคะเอาสิ่งแวดล้อมทรัพยากรภายในโรงเรียนเป็นสื่อทำอย่างไรนะคะทำอย่างไรค่ะเราจะสอนในเรื่องเทคนิคให้ไม่ใช่ว่าสอนถ่ายทอดและก็แลกเปลี่ยนนะคะในเรื่องเทคนิคที่จะทำให้คนเนี่ยเกิดความตระหนักให้อย่างวันนี้นะคะก็ จะเป็นผลงานจากการที่คุณครูเนี่ยไปถ่ายทอดความตระหนักรักในทรัพยากรสู่เด็กผลงานก็จะปรากฏออกมาอย่างที่เห็นนะคะท้ายที่สุดเนี่ย เกิดเป็นผลิตภัณฑ์จากพืชที่ไม่มีคุณค่าอย่างที่โรงเรียนกาฬสินธุ์ทำเนี่ยมะละกอพวกเราก็มามองผ่านๆไปใช่ไหมแต่เด็กเขาศึกษาคุณสมบัติว่า มะละกอเนี่ย มีคุณสมบัติทางเคมีนะคะมีคุณสมบัติภูมิปัญญาเนี่ยเข้ามาทำอะไรกันบ้างนะคะและเอาคุณสมบัติเหล่านั้นนะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์กำลังจะได้โอท็อป กำลังจะพัฒนาเป็นของโอท็อปของในชุมชนเอาไปเชื่อมกับชุมชนด้วยนะคะปรากฏว่าที่นี่ทำมะละกอ
ข้าวเกรียบมะละกอ
ข้าวเกรียบมะละกอ
ปี้มะละกอ
ทอฟฟี่มะละกออีกหน่อยจะเป็นมะละกอ5รสอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถนำสู่ตลาดชิมแล้วอร่อยเชียวนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราคงจะมีความหวังไว้กับเยาวชนรุ่นหลังๆเท่านั้นน่ะในการที่จะสืบสอนนะคะในการรักษาทรัพยากรเอาไว้เพราะว่าทรัพยากรตอนนี้คนก็มากขึ้นทรัพยากรมีแต่จะล่อยหลอไปถ้าเราไม่ตระหนักรู้ใช้อย่างไม่ประหยัดใช้อย่างไม่รู้ประโยชน์มันก็จะสูญไปนะคะถ้าเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยมีความตระหนักรู้เราก็จะสามารถรักษาทรัพยากรเอาไว้ได้ดังที่สมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยทรงมีพระราโชบายบอกไว้นะคะการรักทรัพยากรคือการรักชาติรักแผ่นดินค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพรวมของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการดำเนินการขึ้นนะครับและวันนี้เวลาจากรายการรอบภูมิภาคหมดลงแล้วผมฉัตรชัยพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ